ขอเชิญทุกท่านพนมมือเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
สิทธิกิจจัง กิจจานุกิจ การประกอบกิจเททองหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระปิยมหาราชในวันนี้ ขอจงสำเร็จเสร็จสม อย่าขัดอย่าข้องเลยนา สิทธิกัมมัง การดำเนินงานผดุง เพื่อบำรุงรักษา ขอสมเด็จพระปิยมหาราช พระพุทธเจ้าหลวง ต้องช่วยเปิดทาง อย่าเริดอย่าโรยช้า สิทธิได้พลันพันเทินนา สิทธิการิยะตถาคโต ประสันเพชรพระเด็จมารมอดฉันใด ขอทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีมงคลในวันนี้ จงปลอดภัยคลาดแคล้วพ้นภัยพาน ฉับพลันเทินนา สิทธิลาภูนิรันตรัง อีกโชคลาภทุกสิ่งสรรพ จงนิรันดรหลั่งล้น ดังหนึ่งนาทีทานทน อย่ารูขาดสูญเลยนา สัพพสิทธิภวันตุโว สัพพพรทั้งหลายจงประสาทประสิทธิ์ แด่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.อิสรี หรรษาจรูญโรจน์ อดีตอธิการบดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะ วสุนธราภิวัฒน์ อธิการบดี พร้อมทั้งรองอธิการบดีและคณาจารย์ เจ้าหน้าที่นักศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอได้รับพรอันประเสริฐ ดังได้พ้องพร่ำกล่าวคำถวาย และขอสิทธิมา ฉะนี้เทอญ ครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อิสรี หรรษาจรูญโรจน์ อดีตอธิการบดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะ วสุนธราภิวัฒน์ อธิการบดีนะครับ พร้อมคณะ รองอธิการบดีทุกท่าน ปักธูปถวายเครื่องสักการะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ นะโมเม พรหมธาดา สมเด็จพระปิยมหาราช ภูมิเทวา ธูปะทีปะจะปุพพัง สักการวันทนัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง สันติพรหมา สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนัจจะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ณ มณฑลพิธีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ จังหวัดนครปฐม ขอเทิดทูนสักการะดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระปิยมหาราช พระเดชานุภาพยังปรากฏกอบด้วยพระกฤษฎาภินิหาร จึงขอโอกาสประโลมดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่าน ให้ปราโมทย์ในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ มากระทำศักดิ์สาธุการให้ปรากฏ ณ มณฑลพิธี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ จังหวัดนครปฐม ว่าความเกรียงไกรของพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะดำเนินรอยตาม เยี่ยงวีรชนไทย ซึ่งมีมาแล้วตลอดประวัติศาสตร์ชนชาติไทย จึงขอโอกาสประโลมดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่าน เทิดพระเกียรติในพระมหาวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ให้สาธุชนแซ่ซ้องสรรเสริญ โสตทีเทิน